ทุกวันนี้การถูกหลอกซื้อขายทางออนไลน์เกิดขึ้นได้ง่ายและเกิดขึ้นบ่อยมาก เช่น สั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์แล้วไม่ได้รับสินค้า หรือเมื่อได้รับสินค้าแล้วสินค้าไม่ตรงปก
ของดีราคาถูกเกินจริง
ก่อนที่จะสั่งซื้อสินค้าทุกครั้ง ต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าทางร้านมีที่อยู่จริง มีเบอร์โทรศัพท์สามารถติดต่อได้ ดูความโปร่งใสของทางร้าน โดยการตรวจสอบประวัติย้อนหลังการเปิดเพจขายสินค้า
ดูรีวิวสินค้าหรือความคิดเห็นของลูกค้าในเพจว่ามีการซื้อขายกันจริง
ก่อนโอนเงินจ่ายค่าสินค้าทุกครั้ง ต้องโทรเช็คกับทางร้านให้แน่ใจก่อนนะครับ และควรเป็นชื่อบัญชีของทางร้าน ไม่ใช่ชื่อบัญชีของบุคคลธรรมดา ก่อนที่จะทำการสั่งซื้อสินค้าทุกครั้ง ต้องตรวจสอบให้แน่ใจก่อนนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีตำรวจภูธรน้ำปลีก